ก็ไอ้เงินที่เอาจะเอามาแจกมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไหมเนี่ยแบงก์ชาติก็บอกแล้วนะครับปปช.ก็บอกแล้วว่ามันอาจจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นพอกระตุ้นเสร็จเงินก็หายไปเลยครับห้าแสนล้านแต่สิ่งที่เหลืออยู่คืออะไรครับหนี้ครับหนี้ที่ต้องใช้ต่อไปครับอันนี้ก็คือใครต้องใช้นะครับคนไทยครับเพราะรัฐบาลจะเอาเงินจากไหนมาใช้นะครับก็ต้องเอาเงินจากการเก็บเก็บภาษีเก็บภาษีจากใครล่ะครับกูนี่ไงก็เก็บจากพวกกูนี่แหละก็คือเก็บจากอะไรประชาชนที่มีรายได้ถ้ารัฐบาลกู้เยอะกู้เสร็จแล้วก็ไปแจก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 จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้รัฐบาลไทยเนี่ยเอาเงินที่จะแจกเนี่ยไปสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงกรุงเทพเชียงรายกรุงเทพหนองคายกรุงเทพนาราธิวาสอะไรทำนองเนี้ยเหมือนประเทศจีนเนี่ยพอมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยไปไหนมาไหนสะดวกทำมาหากินคล่องแรงต่างนะครับไปภาคใต้สองชั่วโมงไปเชียงใหม่สองชั่วโมงไปหนองคายสองชั่วโมงโอ้ยความเร็วสูงเนี่ยนะดีนะครับเอาเงินห้าแสนล้านเนี่ยไปสร้างรถไฟฟ้าดีกว่านะครับดีกว่ามาแจกแจกเสร็จก็ไปซื้อซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้ออะไรต่างๆกินหมดเรียบร้อยไม่มีเหลือเงินก็หายไปแต่ต้องใช้หนี้ ใช้หนี้ก็จะมาจากไหนเก็บภาษีกับรัฐบาลก็เหมือนพระนะเหมือนพระนะจะเอาเงินจากไหนพระจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟเงินมาจากโยมโยมคือใครโยมคือประชาชนวนไปวนมาเราก็ต้องไปกลายมาใช้หนี้ แต่ผมไม่ได้ขัดขวางการแจกเงินนะครับ นะครับเดี๋ยวบางคนที่อยากจะได้เงินจะบอกเฮ้ยพี่เดชจะมาขัดขวางการแจกเงินแต่ผมไม่เห็นด้วย ผมไม่ได้ไม่ไม่เห็นด้วยกับการแจกเงิน นะครับแค่นั้นเองผมมองว่าเรามีเงินจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นเงินห้าแสนล้านสมมุติว่าเราต้องกู้มา หรือต้องเอามาจากงบประมาณแผ่นดินเราน่าจะไปใช้ในการสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานดูประเทศจีนเราเห็นแล้วโอ้โหมันต่างต่างกับเมืองไทยเยอะ นะครับรถไฟฟ้าเขานี่ดีมากครับไม่เหมือนเมืองไทยเลยของเขาในความเร็วสูง ยาววิ่งระหว่างเมืองนะมอเตอร์เวย์รถ นะดีมากเลย high speed high speed train เขาดีมาก ประเทศเราไม่มีเพราะอะไรเพราะเราไม่มีเงินสอง เรามีมีมี มีเครดิตในการกู้เงินแต่แทนที่เราจะกู้เงินมาสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงแล้วทำไง กู้เงินฮะกู้เงินมาแจก นะแล้วเราไปแจกช่วงเดือนธันวา พอเดือนมกราหลังจากนั้นสี่ห้าวันก็จะมีการเลือกตั้งนายกอบจ นะรัฐบาลเพื่อไทยก็ถูกตั้งคำถามว่าการแจกเงินในช่วงเวลาที่จะมีการเลือกตั้งนายกอบจหรือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมันก็คือการเอาเงินภาษีมาซื้อเสียงใช่หรือเปล่า นะเพราะอะไรเพราะดูแล้วเนี่ย มันมีวาระซ่อนเร้น ถ้าคุณอยากจะแจกคุณทำไมไม่แจกตั้งแต่ตอนเข้ามาเป็นรัฐบาลเลยคุณมาแจกทำไมไอตอนที่จะมีการเลือกตั้ง ท้องถิ่น นะครับพี่น้องจำผมพูดไว้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกิดทำให้เกิดการได้เปรียบทางการเมืองเขาจะมีการเลือกตั้ง นายกอบจกันก็ช่วงปีใหม่ รัฐบาลแจก สิ้นปี เป็นของขวัญสำหรับประชาชนแน่รัฐบาลเพื่อไทย ของขวัญคุณจะแจกของขวัญให้กับประชาชนคุณก็ควรจะเอาเงินของตระกูลชินวัตร ชินวัตรมีเงินเป็นแสนแสนล้านทักษิณ นะเมียทักษิณอุ้งอิงมีทรัพย์สินเงินทองมากมายก็ต้องเอาเงินทักษิณมาแจกจริงไหมครับพี่น้องแต่นี่เป็นการเงินภาษีมาแจก และเอามาแจกช่วงที่จะมีการเลือกตั้ง ท้องถิ่น นะครับคนที่ได้ประโยชน์คืออะไรพรรคเพื่อไทยเพราะต้องส่ง นะพรรคพวกตัวเองลงนายกอบจในช่วงปีใหม่ นะครับแล้วก็ แจกเงิน นะครับในนามในนามรัฐบาลรัฐบาลเพื่อไทยเวลาพูดก็หาเสียงบอกแล้วไหมครับประชาธิปไตยกินได้ต้องเลือกเพื่อไทยเราแจกจริงครับ นะเข้าใจนะคุณแจกจริงแต่เงินที่คุณแจกมันเงินใครเงินกูนี่ไง เงินภาษี แล้วถึงเวลาแล้วเป็นไงเอ่อถึงเวลาแล้ว นะครับใครต้องใช้นี่อ่ะกู นะครับนะและการแจกเงินครั้งนี้คนที่มีฐานะก็จะไม่ได้รับการแจก นะครับอย่างเช่นผมนี่ก็ไม่ได้รับการแจกเพราะ มีเงินเกิน ห้าแสน บาทนะครับ ในบัญชีอะไรเงี้ยนะครับแต่ผมไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ขัดขวางนะแต่อยากจะฝากรัฐบาล นะครับว่าการแจกเงิน ทำไมคุณต้องมาแจกในช่วงที่จะมีการเลือกตั้ง นะ นะนักการเมืองคนอื่นเวลาเขาจะมีการเลือกตั้งเขาจะต้องซื้อเสียงเขาก็ต้องมาหาเงินมาซื้อเสียงเอง นะ พรรคเพื่อไทยไม่ต้องซื้อเสียงเลยช่วงนั้นก็ใครก็แล้วแต่ถ้าเป็นคนในสังกัดเพื่อไทยลงเลือกตั้งท้องถิ่นก็สามารถอ้างผลงานของพรรคเพื่อไทยในการหาเสียงได้บอกเลยไหมครับ ถ้าเราเลือกทักษิณ นะครับเลือกอุ๊งอิ๊งเลือกเพื่อไทยนะประชาธิปไตยกินได้อืมนะครับนี่แหละครับผมไม่ค่อยชอบระบบเกี่ยวกับพวกประชานิยมเช่นหาเสียง แจกเงินหาเสียงขึ้นค่าแรง นะไม่ว่าจะเป็นค่าแรงขั้นต่ำปริญญาตรีหาเสียงบอกว่ารถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายอะไรผมไม่ชอบพวกประชานิยมเหมือนเป็นการสัญญาว่าจะให้ ถ้าหากเราจะเข้ามาบริหารประเทศเนี่ย นะครับเราต้องเน้นเรื่องว่าการพัฒนาประเทศไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณอยากได้อะไรอ๋อเป็นหนี้ไม่ต้องใช้เลยเลือกพรรคเรา เลือกพรรคเราไม่ต้องใช้หนี้เลือกพรรคเราก็พักหนี้ซะเจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์ทวงหนี้อะไรเงี้ยเราไม่อยากไม่อย่าไปเลือกพวกนี้ เดี๋ยวเราจะไปแจกเงิน ขึ้นค่าแรงอะไรทั้งๆที่การขึ้นค่าแรงงานเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาล เศรษฐกิจมันดีมันจะขึ้นไปเองเป็นตามกลไกตลาด นะครับก็เรียกว่าไตรภาคีมีฝ่ายลูกจ้างมีฝ่ายนายจ้างมีฝ่ายรัฐบาลการที่จะขึ้นค่าแรงได้นั้นมันต้องมีสามฝ่าย นะครับนะเข้าใจนะเขาเรียกว่าไตรภาคีไม่อยากให้รัฐบาลเข้าไป ไปบิดเบือนกลไก นะบิดเบือนกลไกที่เกี่ยวกับเรื่องแรงงานอันนี้ก็ฝากไว้นะครับให้ความรู้ทุกวันนะครับเอ่อนะ นะครับเอ่อ อะไรวะเนี่ย อืม บังคับซ้อม ผมเห็นกับตาแล้ว ชั้นนั้นทั้งชั้นเป็นพวกตำรวจเล่นยากันทั้งชั้นแยกห้องแม่บ้านก็น่าจะรู้คุณต้นกล้า นะครับใครมีข้อมูลหลักฐานการกระทำผิดกฎหมายอะไรก็แจ้งพี่เดได้นะครับแจ้งสื่อมวลชนถ้าแจ้งไม่รู้เรื่องหรือแจ้งแล้วไม่มีใครทำก็พี่เดจัดการให้นะครับ จะเปลี่ยนรัฐมนตรีสาธารณสุขจริงไหมครับก็มีรายงานข่าวนะครับผมติดตามอยู่ต่างประเทศเขาบอกว่าจะเปลี่ยน นะหมอชลน่าน จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมาดูแลสภา นะครับเขาว่างั้นนะแล้วก็จะเอาสมศักดิ์ สมศักดิ์ไปเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนะสมศักดิ์เทพสุทิน นะครับนะฮะอะไรทำนองนั้นอ่ะแล้วก็จะเอาสุทินคลังแสง นะครับ ไปอยู่ในสภาหรือไง แล้วก็เสร็จแล้วก็จะเอาชื่ออะไรเศรษฐาไปดูแลคมนาคม แล้วก็จะไปเอาประธานตลาดหลักทรัพย์ตลทตลาดหลักทรัพย์มั้ง มาเป็นรัฐมนตรีคลังเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้พรรคเพื่อไทย ก็เป็นข่าวลือนะฮะแต่ท่านนายกก็บอกแล้วว่าไม่เป็นความจริงแต่ผมเชื่อนะครับว่าสำนักข่าวใหญ่ๆที่ก็ลงข่าวเนี่ย นะผมเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง แล้วคนที่จะมีอำนาจในการปรับครม.เนี่ย นะบางคนถามว่าใช่คุณเศรษฐาผมว่าไม่ใช่หรอกผมมองว่าคุณเศรษฐาไม่ได้มีอำนาจเลยผมมองว่าคนที่จะปรับครม.เนี่ยมีอำนาจเนี่ยคือใครทักษิณ นะหรือพี่เหลี่ยมเนี่ยเขาเรียกพี่เหลี่ยมทักษิณหรือพี่เหลี่ยม ก็นักโทษชายทักษิณนี่แหละครับนะจะเป็นคนปรับ นะเพราะเขาออกจากคุกมาแล้วตอนนี้เขาก็แสดงบทบาทเต็มที่ว่าเขาคือ คนที่มีอำนาจตัวจริงของพรรคเพื่อไทย นะครับเขาแสดงออกทุกวันเนี่ยทุกวันเนี้ย นะสงกรานต์เขาต้องไปเที่ยวอะไร ปีใหม่ นะ นะไปกลับบ้งกลับบ้านปิกบ้านปิกอะไรเขา สื่อมวลชนก็ให้ความสำคัญเพราะอะไรเขาเป็นคนที่มีอำนาจในการบริหารประเทศ นะการบริหารประเทศทุกวันนี้อยู่ในความรับผิดชอบของเขา นะการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยมีนักข่าวติดตามมากกว่า การติดตามนายกเศรษฐานายกเศรษฐาก็คือนายก ตามรัฐธรรมนูญนายกตามกฎหมายแค่นั้นเอง นะครับเป็นนายกตามกฎหมายแต่อำนาจที่แท้จริงเนี่ย พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ตัวผมเองและทุกคนก็เข้าใจกันชัดเจนว่าอยู่กับ นักโทษชายทักษิณหรือนายเหลี่ยม นายเหลี่ยมเนี่ยเขาก็เป็นคนดูแลประเทศทั้งหมด นะพอเขาออกมาปุ๊บแล้วลูกน้องก็ต้องมารายงานแล้วเฮ้ยคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้ไม่ดีครับนายครับอย่างนั้นครับนายครับได้ ได้ครับพี่อ่าเหมาะ เหมาะสมครับนายได้ครับพี่หรือดีครับนายได้ครับพี่อะไรทำนองเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เหลี่ยมเขาก็จะเอาคนใกล้ชิดของเขาเนี่ย มาดูแลแล้วก็สั่งการนะครับนะส่วนเศรษฐาเนี่ยผมดูแล้วนะก็เป็นนายกตามรัฐธรรมนูญนะ แต่ความเข้าใจผมนะผมไม่เชื่อว่าแกมีอำนาจ นะครับนะผมไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าแกจะมีอำนาจทำอะไรนะน่าจะทำตามคำสั่งหรือเปล่านะนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมเชื่อว่าจะมีการปรับ คณะรัฐมนตรีอย่างแน่นอน นะครับนายทักษิณหรือนักโทษชายทักษิณเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างพักโทษยังเป็นนักโทษอยู่เขาก็มีอำนาจสั่งการเดี๋ยวเขาก็สั่งการแล้ว เขาต้องเอาคนใกล้ชิดเขามามาเป็นรัฐมนตรีเพราะว่าอะไรเอาคนอื่นไปเดี๋ยวแม่งก็ไปไงออฟไซด์ล้ำเส้น เท่าที่ผมจะรับออฟไซด์ล้ำเส้นก็ต้องเอาคนใกล้ตัวเขามาเป็นใหญ่เป็นโตก็เป็นเรื่องปกติครับพี่น้องคิดเหมือนผมไหมล่ะ นะครับก็ดูกันต่อไป
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ